Marshall Motif ANC อยู่ในมืออุ้มแล้ว ถ้าคุณคิดว่าตัว Minor Three เนี่ยหล่อแล้ว วันนี้มาดูกันว่าเจ้าตัวนี้นะคะ จะเป็นยังไง แต่ที่แน่ๆทุกคนมันแรกว่านะคะ และที่สำคัญเนี่ยราคาสูงกว่าแน่นอน เพราะว่าราคาค่าตัวเนี่ยเรียกว่าตอนนี้นะคะ ที่หิ้วกันเข้ามาเกือบหมื่นหรืออาจจะหมื่น up ด้วยซ้ำนะ กับราคาจริงๆของมันเนี่ย สองร้อยสิบเก้า เหรียญนะคะ อ้าวมาเปิดดูเลยแล้วกันนะ ด้านหน้าค่ะ Marshall Motif ANC แบบนี้นะ ไฮไลท์สำคัญนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยเป็น Active Noise Cancelling นะคะ ก็เป็นจุดเด่นที่สุดนะคะ ของหูฟังประเภทนี้เลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มันมาพร้อมเทคโนโลยี แล้วก็การจูนเสียงเนี่ยจาก Marshall แกะเลยดีกว่าเนาะ มาฟึบอ่า โอเค อันหนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่งเออเชื่ออ่า หน้าคล้ำๆนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ เพิ่งกลับมาจากทะเลแบบสดๆร้อน มาถึงก็คือมาส่งถึงบ้านแล้วเรียบร้อยนะคะ ถ้าถามว่าอุ้มซื้อจากไหน อุ้มซื้อจาก resale มาอีกทีนึงค่ะ มีคนสั่งไว้แล้วไม่เอานะคะ เราก็เลยไปจัดมา มาแล้วโอ้ย เฮ้ย มันมีความแบบ มันมีความ อลังการกว่าไอตัว Minor Three อ่ะ ซึ่ง Minor Three อยู่ข้างๆนี้นะคะ ถ้าเห็นอยู่ อ่ะ แกะเลยแล้วกันนะ มันเขียนว่า Motif ANC ไป ปึ๊บ ว้าว ดีไซน์ดูพรีเมียมนะคะ แล้วก็เอ่อตัว Motif ANC จะมาในแนวนอนนะคะ สำหรับตัว Minor Three เนี่ยจะมาในแนวตั้งแบบนี้นะคะ เอาจริงก็มีความคล้ายแหละ อันนี้ก็คล้ายๆกับ AirPods เนาะ อันนี้ก็คล้ายๆกับ AirPods Pro แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเรามาคุยกัน รอสักครู่นะคะ มาดูกันก่อนว่าในกล่องเนี่ยให้อะไรมาอีกบ้างนะคะ ด้านล่างนี่จะมีเป็น Quick Start Guide มาให้นะ แล้วก็มีอันนี้ อ๋อ อันนี้มี Ear Tip มาให้นะคะ สามไซส์นะ มีไซส์ S M แล้วก็ L นะคะ ส่วนนี้ไม่มีอะไรมั้ง อ๋อ มี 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 เป็นสายนะคะ เหมือนเดิม พอร์ตเป็น Type A to ยู เอส บี Type C นะคะ มางั้นมาดูนะคะ ที่ตัวมันเลยละกันว่าเป็นไงนะ ขออนุญาตเปิดให้ดูเลยกันนะคะ เฮ้ย ตรงนี้เก๋มาก ตรงนี้เก๋มากทุกคน คือตรงเนี้ยก็คือเหมือนตัวลำโพงนะคะ Marshall เลย แล้ววัสดุของเขาก็จะเป็นสีดำแบบนี้เนาะ ทำไม้คล้ายๆหนังนะคะ แต่จริงๆเป็นพลาสติกนะ คล้ายๆกับตัวนู้น ตรงนี้มีปุ่มกดนะคะ หนึ่งปุ่มให้ แต่ตรงนี้หล่อมาก หล่อมาก อยากให้ดูใกล้ๆโหโคตรหล่อเลยอะ หล่อกว่าตัวนู้นอีก แล้วเปิดเลยนะ เปิดนะ ปึ๊บ โอ้โห พอเปิดออกมานะคะ ตรงนี้ก็จะมีเขียน อี เอส ที หนึ่งเก้าหกสอง นะ ซึ่งมันจะแตกต่างนิดนึงนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยเปิดขึ้นมามันจะไม่มีนะคะ ไม่มีตรงนี้นะ หูฟังตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น in ear ค่ะ เดี๋ยวดึงออกมาไว้แป๊บหนึ่ง มีอะไรอีก หูต้องปิดนี่เท่มาก พูดสามรอบแล้วเนี่ย ด้านหลังนะคะ ก็ไม่มีอะไรเรียบๆนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C เพราะฉะนั้นมาดูที่ตัวหูกันเลยดีกว่านะ เอาทีละข้าง จริงๆเหมือนกันนะคะ ทั้งสองข้าง ลักษณะของเขาเนี่ยมันจะใครใช้ AirPods Pro นะ มันจะคล้ายๆ แต่มันจะไม่เหมือนนะคะ อุ้มรู้สึกว่าตรงบริเวณบริเวณตรง ear ของมันเนี่ย มันจะมีขนาดใหญ่กว่านะคะ แล้วก็ตรงก้านของมันเนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้ แต่ว่าเสียดายอย่างหนึ่ง ถ้าใครดูตัว Minor Three มานะคะ ตัวนี้จะมีด้านล่างเนี่ยมันจะมีหมุดสีทองนะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่เท่มากๆ แต่ว่าตัว Motif ANC จะไม่มีนะคะ แต่ว่าตอนแรกเนี่ยอุ้มเข้าใจว่าขนาดเนี่ยตัว Motif น่าจะใหญ่กว่าเยอะ สรุปแล้วนะคะ จริงๆก็ใกล้เคียงกันมาก จริงๆตัว ANC สั้นกว่านะคะ แล้วก็ตัวก้านสังเกตดูว่าตัวก้านเนี่ยจะค่อนข้างเล็กนะคะ เล็กแล้วก็สั้นกว่าค่อนข้างเยอะเลย แต่บริเวณตรงหูนะคะ มันจะมีขนาดใหญ่กว่า แล้วก็เป็นลักษณะคืออันนี้เป็นเอ่อ over ear นะคะ อันนี้จะเป็น in ear เดี๋ยวอุ้มลองใส่นิดนึงแล้วกันว่าใส่แล้วรู้สึกไงบ้าง ใส่ก่อนนะ อ่า อ่า ใส่สบายดีนะคะ แต่ถามว่ามีแบบอื้อๆไหมแบบ in ear ก็มีความอื้อๆอยู่ อ่าเดี๋ยวอุ้มจะ connect นะคะ กับมือถือนิดนึง ว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเชื่อมต่อบลูทูธเพื่อจูนต่างๆได้ด้วย ก่อนจะไปเริ่มกันนะคะ ขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะว่าอุ้มไม่ใช่หูเทพนะคะ ไม่มีความรู้ทางด้านดนตรีเสียงเพลงอะไรทั้งสิ้น เอาเป็นว่าเป็นคนธรรมดาธรรมดาคนนึงเนี่ยแหละที่ใส่หูฟังนะคะ แล้วก็มาเล่าให้ฟังนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง เอางี้คนที่ดูตัว Minor Three นะคะ Marshall Minor Three อุ้มพูดอยู่คำหนึ่งว่าเอ่อมันไอ้เจ้า Marshall Minor Three เนี่ยมีโทนเสียงอันเป็นเอกลักษณ์ของ Marshall แต่สิ่งที่มันขาดไปมากๆนะคะ คือทั้งเรื่องของความหนักแน่นแล้วก็เสียงเบส คือหลังจากที่ burn มาหลายวันแล้วเกิน ห้าสิบ ชั่วโมงแล้วคุณภาพดีขึ้นนะคะ แต่ว่าเสียงมันยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะคะ ทีนี้พอกลับมาดูเจ้า Motif ANC ตัวนี้บ้าง สรุปว่าเสียงแน่นกว่ามากๆนะคะ ไม่ใช่แน่นกว่าเพียงอย่างเดียว เพราะว่าคุณภาพเสียงที่ออกมานะคะ ดีกว่าจนต้องบอกว่าตกใจเลยล่ะ อย่างนี้เอางี้ก่อนอันดับแรกนะคะ คือคุณสามารถที่จะ connect นะตัว Motif ANC เข้ากับแอปพลิเคชันนี้นะคะ คือ Marshall Bluetooth ใครใช้ลำโพง Marshall หลาย ๆ ตัวอยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะคุ้นเคยแอปนี้ดีที่แอปพลิเคชันนี้นะคะ สามารถทำได้หลากหลายอย่างเลย ยกตัวอย่างเช่น คุณสามารถดูนะคะ เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ทั้งข้างซ้ายข้างขวาได้เนาะ แล้วก็ดูนะคะว่าต้องการเปิดเป็น transparent หรือว่าเป็น off หรือว่าเป็น ANC นะคะ transparency ก็จะใช้การเปิดเพื่อเผื่อจะสนทนากับคนอื่นนะคะ สามารถมาตั้งค่าได้ ANC ก็จะเป็นการตัดเสียงรบกวนค่ะ แอบบอกไว้ตรงนี้นิดนึง ใครที่คาดหวังว่าไอตัว Active Noise Cancellation เนี่ยจะแบบโอ้โหดีขนาดฝั่ง Sony ฝั่งไอ้เจ้าเอ่อ Sennheiser อะไรแบบนี้ ก็ต้องบอกว่าไม่ขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าเอ่ออุ้มยังรู้สึกว่า Off กับ ANC เนี่ยมีความใกล้เคียงกัน มากๆเลยแหละ เออ ยังแยกไม่ค่อยออกเท่าไหร่นักนะคะ แต่ถามว่าถือว่าตัดเสียงรบกวนไหมก็ถือว่าตัดค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้เก่งเท่าฝั่งนั้นนะ บอกก่อน แต่ว่าคุณภาพมันอย่างที่บอกไปนะคะว่าดีขึ้นกว่าตัว Minor ทรี เนี่ยมากๆเลยอ่ะความเจ๋งของมันนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถจะปรับนะคะ Equalizer ได้ ซึ่งใครที่ชอบโทนสไตล์นะคะ Marshall อยู่แล้ว คุณก็จะใช้เบอร์หนึ่งเนี่ยแหละเป็นโทน Marshall ปกติ คุณสามารถตั้งค่าได้อีก สอง รูปแบบนะคะ อย่างเบอร์สองตั้งเป็นฮิปฮอปไว้ เบอร์สามตั้งเป็นร็อกไว้ ใครที่ชอบเสียงเบสแน่นๆ ตุ๊บๆนะ คุณเลือกเป็นร็อกเลยค่ะ เพราะว่าคุณจะได้เสียงนั้นนะคะ เรียกว่าหลับตาฟังเนี่ยใจเต้นเลยอะคล้ายๆกับการเอาลำโพง Marshall มาเปิดอุ้มว่าตัวนี้เนี่ยใกล้เคียงมากๆจริงๆนะคะมีรูปแบบอื่นอีกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ spoken นะคะ เป็นป๊อปหรือว่าเป็นอิเล็กทรอนิกค่ะ ก็ลองเลือกดูได้นะ แล้วก็มาตั้งค่าที่หูฟังเนี่ยสามารถแตะนะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยน Equalizer ได้ตลอดเวลาเช่นเดียวกัน Touch Control เหมือนที่อุ้มบอกไปนะคะ ว่าด้านซ้ายต้องการเป็นอะไร ด้านขวาเป็นอะไรก็ setting จากตรงนี้ค่ะ ก็ง่ายมากยิ่งขึ้นเนาะ Noise Control คืออะไรถ้าสมมุติคุณรู้สึกว่าใส่นะคะ แบบเปิดเอ่อไอตัว ANC แล้วปวดหู คุณก็มากดลบตรงนี้ได้นะคะ ว่าต้องการให้เอ่อเปิด Active Noise เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์หรือว่า Transparency เนี่ยคุณต้องการให้เอ่อเสียงภายนอกนะคะ เข้ามาขนาดไหนก็มาตั้งค่าได้จากตรงนี้ทำไมอุ้มถึงบอกว่ามันน่าสนใจมากๆ เอาอย่างแรกก่อนนะ ปกติอย่างที่บอกไปนะคะ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าอุ้มเป็นคนที่ไม่ชอบหูฟังแบบ in ear เลยสักแบบเดียว ถามว่าอันนี้ชอบไหม ก็ไม่ได้ชอบมากนะคะ ไม่ได้รู้สึกว่าใส่แล้วสบายเท่ากับพวก over ear ต่างๆ แต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งค่ะว่าหูฟังแบบ in ear อย่างเงี้ยดีกว่าหูฟังแบบ earbud เนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากนะคะสำหรับเรื่องของคุณภาพเสียงค่ะเอ่อตรงนี้นะคะมันจะมี touch control นะ อุ้มสามารถที่จะแตะได้นะคะ แล้วก็กดค้างไว้อย่างอันนี้อุ้มเซตไว้ด้านซ้ายเนี่ยถ้าแตะค้างไว้จะเป็นการเปลี่ยนนะคะ equalizer ด้านขวานะคะ ส่วนด้านขวาเนี่ยถ้าแตะค้างไว้จะเป็นการเปลี่ยนนะคะ เรื่องของเอ่อ transparency ก็คือ ANC นั่นเองต้องการให้ตัดเสียงรบกวนภายนอกหรือเปล่า ตัวนี้เนี่ยหลังจากที่อุ้มลองใส่นะคะ เป็นเวลาน่าจะประมาณเกือบเกือบชั่วโมงเมื่อสักครู่นี้นะคะเอ่อปรากฏว่าไม่ได้รู้สึกรำคาญมากนะคะ คือปกติเนี่ยใส่แล้วก็จะรู้สึกว่ารำคาญ แต่ว่าเจ้าตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเจ็บหู หรือถ้าเราเนี่ยใส่สองข้างนะคะ เปิด transparency แบบนี้เราก็ยังสามารถที่จะสื่อสารคุยกันได้รู้เรื่อง ได้ยินเสียงรอบนอกนะคะ ได้เป็นอย่างดีเลย ถ้าปิดเป็น off นะคะ เสียงก็จะค่อนข้างอู้ขึ้นพอสมควร ถ้าเปิดเป็น ANC นะคะ จริงๆ ANC เหมือนที่บอกไปว่า ANC กับ off เนี่ยยังใกล้เคียงกันมากๆเลยนะคะ ก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดมาก โดยเฉพาะเนี่ยใครที่ชอบดูซีรีส์เมื่อกี้อุ้มลองเปิดนะคะ Netflix ดูและปรากฏว่าเฮ้ยเสียงดีมาก เรียกว่าเปิดปุ๊บนะคะ มีความแตกต่างทั้งตัว Marshall นะคะ Minor Three นะ รวมทั้งเสียงจาก AirPods เนี่ยสู้ไม่ได้เลยนะคะ ทั้งสองตัวที่มีอยู่อยู่ตอนนี้นะ นอกจากคุณภาพเสียงนะคะที่ดีที่แน่นตึบแล้วเนี่ย ยังมีในเรื่องของไมโครโฟนนะ ตัวนี้เนี่ยให้ไมค์มาทั้งหมด หก ตัวด้วยกันนะคะจะมีไมค์ที่สำหรับใช้เนี่ยในการตัดเสียงรบกวน แล้วก็ไมค์นะคะที่เอาไว้สนทนา ตัว Minor Three นะคะ ก็เรียกว่าสนทนาได้เป็นอย่างดีแล้วทีนี้ตัว Motif ANC อุ้มก็ไปลองโทรคุยกันนะคะ คู่สนทนาของอุ้มนะคะ ทั้งสองคนเลยก็บอกว่าได้ยินเสียงนะคะ คมชัดดี แล้วก็ไม่รู้สึกว่าอยู่ห่างจนเกินไปนักนะคะ ก็เรียกว่าเสียงเนี่ยทำออกมาได้ดีเลย เดี๋ยวต้องรอ test กันต่อไป ทีนี้สำหรับใครที่จะใส่ไปออกกำลังกายนะคะ ห่วงว่ามันหนักไหม ตัวนี้เหมือนจะหนักเนาะ แต่ว่าน้ำหนักของมันเนี่ยจริงๆแค่ สี่จุดสองห้า กรัมเท่านั้นเองค่ะ น้ำหนักค่อนข้างเบามากๆนะคะ ใกล้เคียงกับตัว Minor Three นั่นแหละ เวลาใส่กับหูเราก็รู้สึกว่าไม่ได้หนักจนเกินไปนัก อันนี้ก็ดีมากๆนะคะ แล้วก็กันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า ใครที่จะเอาไปใส่วิ่งนะคะ หรือว่า มีฝนตกเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้ก็สามารถใส่ได้เช่นเดียวกันค่ะแบตเตอรี่อ่าแบตเตอรี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะแพ้ตัว Minor Three นิดนึง ถ้าคุณเปิดเอ่อ ANC นะคะ ตัวแบตเนี่ยจะอยู่ได้ สี่จุดห้า ชั่วโมง ถ้าคุณเปิด ANC แต่ถ้าคุณปิดนะคะ ตัว ANC เนี่ยก็จะอยู่ได้ถึง หก ชั่วโมง ทีนี้เนี่ยพอใส่กลับเข้ามาที่เคสนะคะ น้ำหนักโดยรวมของมันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปดถึงสี่สิบเก้า กรัมค่ะ ก็ไม่รู้สึกหนักเกินไปเนาะ แล้วก็ด้วยดีไซน์ที่สวยงามแบบนี้จริงๆ พกพาไปได้เรื่อยๆเลย ผมชอบกระจังหน้ามันมากนะคะ สวยมากๆเลย ตัวนี้เนี่ยสามารถชาร์จแบบ wireless ได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะหยิบออกมาใช้ทีละข้างได้ อันนี้ดีมากๆนะคะ ก็คือคุณเนี่ยหยิบออกมาเนาะ แล้วก็ฟังแบบนี้ได้นะคะ รวมทั้งเนี่ยมีเซ็นเซอร์อยู่ที่ตัวหูฟังนะ เมื่อคุณหยิบออกจากหูนะคะ มันก็จะ detect ว่า เฮ้ย ไม่ได้มีคนใส่อยู่ มันก็จะ pause อัตโนมัตินะคะ พอกลับมาใส่อีกนะคะ มันก็จะ play อัตโนมัติค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกข้อดีนึงเนาะอ่ะประมาณนี้ละกันกับการ unbox นะคะ แล้วก็เล่าให้ฟังคร่าวๆ ราคาเหมือนที่บอกไปค่ะ เครื่องหิ้วตอนนี้เนี่ยหายากมากนะคะ แทบไม่มีใครรับ แล้วคนที่รับก็ยกเลิกไปกันเยอะนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าบางคนเนี่ยได้ข่าวมานะว่าทาง Marshall เนี่ยถ้าใครสั่งเป็นแบบเยอะๆอ่ะเขาเนี่ยเหมือนตัดเทศชื่อประเทศไทยออก อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้ได้ข่าวมาจากคนขายอีกทีหนึ่งนะคะ ก็รอเช็คข่าวกันต่อไปว่าจะเข้าประเทศไทยเมื่อไหร่นะ อุ้มเนี่ยเชียร์มากๆเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเจ้าตัวนี้อุ้มน่าจะปล่อยขายในเพจเร็วๆนี้ละมั้ง เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ ว่าจะขายวันไหนดีอ่ะวันนี้ค่ะฝากไว้ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกด subscribe นะคะ ติดตามสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะ ไม่สั่นกระดิ่งเนี่ยเดี๋ยวไม่เจอกันบ่อยๆนะคะ เอาไปแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ